จอ อ้าวเธอชื่ออะไรชื่ออะไรนะ
ชื่อไม้
เอาไม้เปิดไปที่ Spatial ครับ งานวันนี้เราจะสร้างห้อง Spatial นะครับ เข้า Spatial เนาะ เปิดห้องใหม่ สร้างห้องใหม่ตรงไหนใหม่ มุมบนด้านขวาเห็นไหมครับ create a space create a space มันจะมีห้องต่างๆให้เราเลือกเต็มเลย ห้องแรกเป็นห้องว่างอีกอีกห้องอื่นๆมันจะมีห้องเปลี่ยนสีได้นะไมเห็นว่ามีสีจุดๆๆตามนี้คือเปลี่ยนสีห้องได้ เลือกเอาหนึ่งห้อง ใช่ไหม ได้ยังได้ยังเดี๋ยวอัดวิดีโออยู่ ไฟไฟอะไรมามันตุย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  โอเค โอเคเมื่อเราได้ห้องแล้วใช่ไหมครับเราไปเปลี่ยนชื่อห้องตรงนี้ดูดูดูที่ Facebook ครับครูให้ตั้งชื่อห้องว่าไง ดู Facebook กลุ่ม Facebook กลุ่ม ครูให้ตั้งชื่อห้องว่า บนสุดเลย นี่ Quality Quality หนึ่งถึงสิบสี่เธอได้บทที่อะไร
บทที่เก้า
Quality เก้านะ Copy ไป Quality เก้า Quality ไปเปลี่ยนตรงนั้นครับ ลบทิ้งไปใส่ชื่อห้องเป็น Quality เก้า ใส่เลขเก้าลงไป ด้านล่างเป็นคำอธิบายภาษาไทย บทที่เก้าบทที่เก้าเรื่องอะไรนะครับแล้วก็นะทำจัดทำโดยนางสาวอะไรพิมพ์ลงไป บทที่เก้าเรื่อง copy มา copy ชื่อบทมาด้วย บทที่เก้า ปึ๊บวางในคำอธิบาย description จัดทำโดยนางสาวจุ๋มจิ๋ม ดอท คอม อะไรก็เขียนไว้
มีบัฟเปลี่ยนสีเหรอ ไม่เอาของ
จัดทำโดย ใช่ไหม เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราคลิปเพื่อนแป๊บนึง โอเคคลิกที่ปุ่ม save ครับคลิกที่ปุ่ม save จากนั้นนำลิงก์ห้องไปส่งใน Facebook ครับตัวกลางครับแชร์แชร์นะแชร์เลือกตัวนี้เป็น Public เลื่อนลูกกลมๆมาเอามาปิดปิดปิดด้วยกันเลื่อนลูกกลมมาทางขวาโอเค Copy เอาไปส่งใน Facebook ครับไปส่งใน Facebook ตรงคอมเมนต์อ่าพิมพ์ชื่อนามสกุลจริงตามด้วยบทตามด้วยลิงก์สภาเทียน
บ่แม่นมันมีอัน
บทที่
เอ้า
เดี๋ยวไปเข้าไปแก้ไขข้างล่างเดี๋ยวตรงตามจุดโอเคแก้ไขเป็นวรรค
เป๊กเอาของเป๊กมาอยู่
พิมพ์ชื่อบทมา copy ชื่อบทมา
บ่เออว่าสามโอเคได้ปะนี่นี่
เฮ้ยเฮ้ยบทเดียวโอเค
S L I
ครับเว้นวรรคหนึ่งเคาะเว้นหนึ่งเคาะวางลิงก์ห้องครับวางวางลิงก์ห้อง
N J
แพท
นี่บอกแล้วก็
อ่าแพท
เดอะ
แล้วคลิกส่งครับเอาไม่ลิงก์ลิงก์หลุดไปแล้วไปก๊อปปี้ใหม่
อะไรบอก
ไปก๊อปปี้สภาเทียนทำไมปึ๊บก๊อปปี้ลิงก์สภาเทียนอ่าวางแพทอ่าคลิกปุ่มส่งครับเรียบร้อยแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ลิงก์ลิงก์ส่งงานแล้วตอนนี้ลิงก์ส่งงานที่เหลือเธอก็มาเธอก็ไปใส่ตัวนี้ไปประกอบไฟล์วิดีโอไฟล์ พี ดี เอฟ ไฟล์ลิงก์เกมเศรษฐีแบบทดสอบก่อนเรียนหลังเรียน สาม ดี โมเดลเฟอร์นิเจอร์ลิงก์ไปห้องเพื่อนโอเคนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยใส่ประกอบวันนี้เอาสร้างห้องใหม่แล้วก็ส่งลิงก์มาก่อนนะส่งลิงก์มาก่อน